ครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์ สกลนครครับนะ มาอัปเดตสินค้าครับ คันนี้ยังอยู่นะ เป็นฮีโน่เรนเจอร์นะครับพวงมาลัยธรรมดาเครื่อง 117 นะครับ เครื่อง 117 แรงม้า เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ F หน้าหลัง กระบะ5เมตร50ครับนี่ ภาษี 67 ครับผมเพิ่งขาดไปนะ ขาดไปได้1 ปีแล้วนะครับ ไปต่อเอานะครับผมนะ ช่วงล่างสวยครับนะยางสวย เซตซีสวยทั้งสิ้นนะ ขับรถพร้อมใช้ครับนะฮะ นี่ หลังเป็น F นะ ตำหนิหน่อยก็เนี่ยนะกระบะ กระบะพอดีเจ้าของเอาไป ขนไม้ครับนะขนไม้ เสียทรงนิดหน่อย เสียทรงนิดหน่อยทรงเลงมีให้นะครับ เซตซีป้ายเรียวฮะคันนี้เซตซีสวย นะ กระบะเสียทรงนิดหน่อย อ่ะ ถือว่าชดเชยกันไปครับ ชดเชยกันไปชดเชยกันไป ดูเซตซีครับ ท้ายเรียวนะ เพลา F สวยๆเลยนะครับยางเรเดียน เอาไปใช้งานได้เลยครับรถพร้อมใช้ รถอยู่พลนาแก้วสกลนครครับผมนะ นี่เซตสีสวยๆเลย นะครับเงาวับ นะ มาดูภายใน ภายในก็ตามสภาพครับผม ราคานะครับเปิดอยู่ที่ 130,000 บาทเอา130,000 บาทครับ เล่มมีภาษีก็เพิ่งขาด ภาษี นี่ เท่าไหร่เนี่ย มิถุนา67มิถุนา67ขาดไป1 ปีแล้ว ต่อได้ต่อได้ รถพร้อมใช้ครับ แฟนคลับ FC ท่านไหนสนใจครับติดต่อเบอร์ 0611523836 ครับทั้งเบอร์มือถือและก็เบอร์ไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับเก็บมาฝากแฟนคลับ FC ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครนะครับสวัสดีครับผม สวยๆเด้อ130,000 บาทต่อรอง